สวัสดีครับทุกคน ผมพลพรหมดีนะครับ จาก MG ศรีเมืองยนต์ by ช่อง YouTube พร้อมดี Channel นะครับ วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น New MG ZS นะครับ เป็นรถที่เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ หลังจากที่รถเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ PDI เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย เข้าสู่กระบวนการล้างรถเคลือบสีจากร้านกู๊ดนำกลับมาที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้ว เราก็ขอมาตรวจสอบความเรียบร้อยของรถก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยของรถคันนี้ไปด้วยกันครับ ไปครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เป็น New MG ZS นะครับ รุ่น X Plus นะครับ ราคาจำหน่ายของเขา 799,000 บาทนะครับ เราตรวจสอบความเรียบร้อยไปด้วยกันครับ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ LED ซึ่ง New MG ZS ในตัวรุ่น X Plus ก็จะมีกล้องด้านหน้าจากตรงนี้นะครับ ใต้โลโก้นะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกดวงใหญ่เลยนะครับ ทันทีที่เราสตาร์ทรถนะครับ ไฟหน้าดวงนี้ก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า New MG ZS รุ่น X Plus มีระบบเปิดปิดไฟหน้าให้เองอัตโนมัตินะครับ เรามาดูชุดโคมไฟตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ daytime นะครับ เป็นไฟส่องกลางวันนะครับ ใต้ดวงไฟนี้ก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วมีเหมือนมีเกล็ดเพชรอยู่ตรงนี้ สวยไปอีกแบบครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ทั้งระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือว่าไฟท้าย ทดสอบไฟเลี้ยวครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะอันนี้ตรวจสอบระบบไฟเลี้ยวของด้านซ้ายนะครับ พอเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้าย ไฟเลี้ยวไฟสีเหลืองอำพันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ พร้อมกับตรงกระจกมองข้างนะฮะกระพริบแบบนี้เลย ตรวจสอบให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าระบบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟ daytime ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาทำงานปกตินะครับ ลักษณะตอนนี้นะครับ คนได้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินพอกดไฟฉุกเฉินที่อยู่ตรงกลาง center console นะครับ ไฟทั้ง4ดวงด้านหน้าต้องกระพริบพร้อมกันนะครับสี่ดวงตรงไหนสี่ดวงจากตรงนี้ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็กระจกมองข้าง ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็ต้องกระพริบพร้อมกันทั้ง4ดวงนะครับ นี่เป็นไฟฉุกเฉินทำงานปกติครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างครับ นี่เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 215/55 R17 นะครับ เป็นล้อแม็กลาย two-tone ครับ laser cutting นะครับลายสปอร์ตกันเลยทีเดียวครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว ด้านบนเป็นราวหลังคานะครับ เป็นแร็กหลังคา มาดูด้านหลังติดกรอบป้ายทะเบียนพร้อมป้ายแดงเรียบร้อยนะครับ ในรุ่น X เขาก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 3 จุดให้นะครับ แล้วก็ กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวสเกิร์ตเขานะครับ เน้นให้โชว์เป็น ปลายท่อ 2 ท่อนะครับ แต่งซิ่งแต่งหล่อเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ทั้งระบบนะครับ ไล่ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟแล้วทดสอบกันอีกทีหนึ่ง ด้านหลังครับ เปิดจากห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตรงนี้มีตะข่าย นะครับ2อัน ข้อดีของด้านหลังของ New MG ZS ก็คือปรับได้2ระดับนะครับ ระดับที่1จะเป็นลึกอยู่ประมาณนี้ พอดึงขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ คนถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาอันนึงความสูงของชั้นตรงนี้ก็จะสูงขึ้น จะเท่ากับตัวตะข่ายตรงนี้เลยนะครับ ตรวจสอบนิดนึงไฟดวงนี้ก็ติดปกติเลยนะครับ ใต้ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้นะครับ ก็มีชุดช่วยเหลือฉุกเฉิน ตัวนี้เป็นหูลากรถยนต์นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ1อัน ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ชุดปั๊มลมไฟฟ้าก็จะอยู่ในนี้ ตัวนี้เป็นน้ำยาปะยางนะครับน้ำยาปะยาง ครับเก็บเรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาดูไฟท้ายของ New MG ZS รุ่น S Plus นะครับ อันนี้คือไฟท้ายตอนที่เราเปิดไฟดวงใหญ่นะฮะ ก็จะไล่แบบนี้เลย ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟท้ายเป็น LED ทั้งระบบนะครับ ลักษณะของการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้คือฝั่งขวามือนะครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบแบบนี้เลย ซึ่งไฟท้ายนี้นะครับ ถ้าเราดูตอนกลางคืนจะสวยมากนะฮะ อันนี้ด้านขวามือครับ มาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้างฮะ นี่ฝั่งซ้ายมือทุกหลอดติดปกตินะครับ เราทดสอบ หลอดไฟท้ายให้กับลูกค้านะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายมือกระพริบปกติครับ ลักษณะตอนนี้นะครับ คือพลเปิดไฟฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นไฟ2ดวงที่อยู่เป็นไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ต้องกระพริบพร้อมกันแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นปกติ และในกรณีที่เราใส่เกียร์ถอยนะฮะ ไฟดวงนี้จะสว่างขึ้น อันนี้คือไฟถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ2ดวงนี้ ในกรณีที่เราใส่เกียร์ถอยก็จะสว่างติด ทดสอบให้เห็นว่าไฟ2ดวงนี้ติดปกติครับ สรุปคือไฟด้านซ้ายมือนะครับ ไฟทุกดวง ติดปกติ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยหลัง เช่นเดียวกันกับไฟด้านขวามือครับ ไฟท้ายติดปกติ ไฟเลี้ยวติดปกติ แล้วก็ไฟถอยหลังติดปกติครับ คันนี้ติดฟิล์มดำนะครับ กระจกบานหน้าติดฟิล์ม 40% ด้านข้าง 60% และก็หลังคาซันรูฟเนี่ย ติดได้เข้มเลยครับ 80% นะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าลูกค้าจะไม่ร้อนจากแดดที่ ส่องกระทบกับตัวกระจกหลังคาซันรูฟตัวนี้นะฮะ ต่อไปเป็นกุญแจของ New MG ZS นะครับ รูปร่างกุญแจก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เรามีกุญแจให้กับลูกค้าอยู่ 2 ดอก เป็นกุญแจรีโมท นะครับ ปุ่มด้านล่างเป็นปุ่มปลดล็อกครับ ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่ม เปิดท้าย ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มกดล็อกรถนะครับ สำหรับอีกหนึ่งความสามารถของกุญแจรีโมทของ New MG ZS นะครับ ตอนนี้เราล็อกอยู่นะครับ ตอนนี้ล็อกอยู่ พอเรากดปลดล็อก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลดล็อกจากตัวกุญแจ หรือว่าปลดล็อกจากตัว Smart Entry นะครับ พอกด ปลดล็อกปุ๊บ ตัวกระจกมองข้างจะกางให้อย่างอัตโนมัตินะครับ นะครับ สังเกตดูได้ถ้า การล็อกรถไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเรากดล็อกรถ แล้วกระจกมองข้างไม่ได้พับเข้า พร้อมกับมีเสียงแตรได้ยินอยู่หนึ่งครั้ง แสดงว่ามีประตูบานใดบานหนึ่งของรถคันนี้ปิดไม่สนิทนะฮะ ลูกค้าต้องตรวจสอบว่าประตูบานไหนที่ปิดไม่สนิท แล้วการล็อกรถที่สมบูรณ์ก็คือ กดล็อกแล้วต้องไม่มีเสียงแตรได้ยินเสียงแตรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เราจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดของตัวกุญแจ New MG ZS นะครับ ในรุ่น X Plus ในตัวกุญแจก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ แต่จะมาขยายความรายละเอียดจากตรงนี้ครับ กรณีที่ถ่านในนี้ ไม่สามารถ กดปลดล็อกของตัวรถได้นะครับ เราก็สามารถใช้กุญแจจริงที่อยู่ในนี้นะฮะ ในนี้มันมีกุญแจดอกกุญแจจริงอยู่ในนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงนี้ กดแล้วตัวกุญแจจะอยู่ข้างในนี้ครับ เราก็ดึงออกมาก็สามารถใช้ไม่ว่าจะปลดล็อกคันเกียร์หรือว่าเปิดประตูเข้าไปในรถนะครับ ก็ใช้กุญแจจริงตรงนี้ได้นะฮะ การเก็บก็ เก็บให้มันเรียบกันครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ กดดังกรึบครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มี Smart Entry นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Smart Entry ที่ลูกค้าสามารถ กดตรงนี้เพื่อล็อกรถก็ได้ และกดตรงนี้เพื่อปลดล็อกก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกดจากกุญแจรีโมท เงื่อนไขก็คือกุญแจต้องอยู่ในระยะ 80 เซนติเมตรนะครับ ถึงจะใช้ฟังก์ชัน Smart Entry ตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บล็อก และปึ๊บปลดล็อก ต่อไปเรามาดูความเรียบร้อยด้านในนะครับ เปิดประตูออกมา ตรงประตูตรงนี้นะครับ ฝั่งด้านคนขับ ก็จตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัดสลับกับสีดำพร้อมกับแถบสีเงินอยู่ตรง ที่เปิดนะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ central lock อยู่ตรงนี้นะครับกดล็อก central lock อยู่ตรงนี้ แผงตรงนี้เป็นแผงควบคุมกระจกทั้ง4บานนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อก กระจกนะครับ ความสะอาดจากตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา ล้างรถเคลือบสีเรียบร้อยแล้ว ในรถคันนี้นะครับ เราแถมทั้งพรมที่เป็นของ MG แล้วก็ผ้ายางปูพื้นให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับสำหรับฝั่งคนขับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้6ทิศทางนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังขึ้น ลง เอนหลัง แล้วก็เอนมาข้างหน้านะครับ ตัว New MG ZS X Plus นะครับ ฝั่งด้านคนขับเป็น เบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนอีกฝั่งอีกนึง ที่อยู่เป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะเป็นแบบแมนนวลนะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นแผงสติกเกอร์บ่งบอกให้รู้ว่าเราจะเติมปริมาณลมยางอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นเพลท หมายเลขตัวถังของรถยนต์นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่เป็น ใช้สำหรับขูดหมายเลขตัวถังก็คืออยู่ตรงนี้นะครับรถ MG จะมีหมายเลขตำแหน่งของตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเบาะของ New MG ZS นะครับ มีแอร์แบ็กด้านข้างนะครับ ตัวเบาะเป็น bucket seat นะครับ นั่งแล้วโอบรัดกับตัวของ ผู้ใช้รถ ตัวเบาะเป็นหนังสีน้ำตาลครับตัดสลับกับสีดำ สีดำออกเทาๆนิดนึงนะฮะ แผงตรงนี้นะครับ เป็นแผงควบคุมของกระจกมองข้างนะครับ left ซ้าย right ขวา ถ้าเราจะพับกระจก ก็แค่กดตรงนี้ลง กดลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟสูงต่ำครับ เราปรับเลเวลได้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรง ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะฮะ สำหรับโปรโมชั่นที่จัดให้กับลูกค้ากับตัวรถ New MG ZS คันสีเงินคันนี้นะครับ คันนี้เป็น New MG ZS นะครับ รุ่น X Plus นะครับ ราคาจำหน่ายของเขาก็คือ 799,000 บาทนะฮะ คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าเลยครับ ลูกค้าน่ารักมากสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้า 60 งวดเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้ายิ้มเลยครับ พอได้เห็นโปรโมชั่นเด็ดๆ ที่เราพิเศษจัดให้แบบนี้นะครับ อันนี้คุ้มค่ามากสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้สามารถติดต่อมาหาพลได้นะครับ ที่เบอร์ 0934711019 นะครับ หรือว่าข้อมูลติดต่อใต้คอมเมนต์ หรือว่าเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลการติดต่อของพลอยู่ในคลิปนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สามารถติดต่อพลได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ New MG ZS คันนี้ ในมุมอื่นๆกันบ้างครับ ไปครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของตัวรถนะครับ New MG ZS เป็นแบบ Push Start นะครับ เหยียบเบรกกด Push Start นะครับ ทันทีที่ Start ขึ้นมานะครับ หน้าปัด TFT นะครับ ก็จะปรากฏลักษณะ แบบนี้ให้ ฝั่งนี้เป็นมาตรวัดของเครื่องยนต์นะครับ ปริมาณความร้อนของเครื่องยนต์ ฝั่งตรงกลางเป็น information เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถเช็ค อะไรได้บ้าง มาดูกันครับ วิ่งไปแล้วกี่กิโลนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ ปริมาณของกิโลต่อชั่วโมงที่ใช้ไปแล้ว ปริมาณการประหยัดน้ำมันนะครับ นี่คือซีตรงนี้กิโลต่อลิตร รถคันนี้เพิ่งได้รับมาแล้วก็เพิ่งเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ก็จะมีประวัติคร่าวๆประมาณนี้ กดต่อไปจากตัวพวงมาลัยนะครับ ลูกค้าจะเห็นปริมาณของลมยางนะครับ เช็คได้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Tire Pressure นะครับ สามารถตรวจวัดลมยางทั้ง 4 ล้อได้ จากหน้าจอเลยครับ นะครับ กดไปอีก ตัวนี้เป็นการตรวจสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้งานอยู่มีสุขภาพดีมากน้อยแค่ไหนลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานะปกติเวลาที่ปรากฏวันที่นะครับ สถานะการล็อกหรือไม่ สถานะไฟเปิด standby หรือไม่ประตูทั้ง 4 บานเปิดหรือไม่นี่บรรทัดตรงนี้นะครับ ส่วนบรรทัดด้านล่างนะครับ ปริมาณกิโลที่วิ่งไปแล้ว ตำแหน่งของเกียร์นะครับ ปัจจุบันรถคันนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์อะไรครับ ปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ในถังที่สามารถวิ่งได้ต่อ 1 กิโล ตอนนี้เราเติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถัง ก็สามารถวิ่งต่อได้อีก 439 กิโลนะครับ แดงๆ ก็คือเตือนไม่คาดเข็มขัดนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ อัตราความเร็วที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณเป็นขีดสเกลของการ ปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ในถังนะครับ E ถ้าลดลงจนถึงใกล้ๆ E ก็แสดงว่าใกล้น้ำมันใกล้หมดแล้ว F นะครับก็คือ full เต็มถังนะครับ สเกลสถานะการเตือนการแจ้งอะไรที่อยู่ในหน้าจอของ New MG ZS นะครับ รุ่นนี้จะเตือนเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้าอาจจะไม่คุ้นชินบางคนที่เคยเห็นในรถ หลาย ๆ รุ่นมาก่อนนะครับ สถานะของ MG ZS ถ้าเป็นสีส้มแสดงว่าเขาเตือน information ปกตินะฮะ ถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้นผิดพลาดจากหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ แสดงให้เห็นจากตรงนี้เป็นสีเหลืองหรือสีแดงยกเว้น parking ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าสถานะอันใดอันหนึ่งของตัวรถมีความผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นแสงสีส้มแบบนี้แสดงว่าสถานะของรถปกตินะครับ มาดูตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ แบนกลมแล้วมีท้ายตัดแบบนี้นะครับ ความสะดวกของลูกค้าก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถเข้ารถได้ง่ายนะครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง เย็บด้วยด้ายสีดำนะครับร้านนี้กันเลยทีเดียวครับนะครับ จับกระชับมือฮะ ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction ที่ control หน้าจอ TFT ตรงนี้นะครับ มีตัว voice control ครับ มีการ select เพื่อที่จะตรวจสถานะรถนะครับ แล้วก็ select จากตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะเป็นการเปลี่ยน information จากด้านบนนะครับ เปลี่ยน information ด้านบน นี่คือพวงมาลัย multifunction ฝั่งด้านขวามือนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็น multifunction ที่สามารถควบคุมเกี่ยวกับ entertainment และหน้าจอที่อยู่ฟากทางนี้นะครับ เลือกสถานีวิทยุ backward forward เพิ่ม volume แล้วปุ่ม mute จะอยู่ตรงกลางนะครับ รถคันนี้ จะมี eSIM อยู่ในตัวรถอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มีบริการเป็นของ True Move นะฮะ สามารถบริการให้กับลูกค้า 50 นาทีต่อเดือนฟรีเลยนะครับ ทุกเครือข่ายนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้าเป็นโทรศัพท์ของเราปกติก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็กดสายรับสายวางสายได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นการควบคุมระบบไฟนะครับ จะเห็นคำว่า auto อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทันทีที่เราสตาร์ทรถฟังก์ชันของไฟครับจะ standby อยู่ที่โหมด auto แต่ว่าพอเซ็นเซอร์เขารับแสงออกมาว่า ตอนนี้เป็นกลางวันมีแสงเขาก็จะดับให้เองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทมาแล้วไฟดับไปแล้วนะครับ เราก็สามารถปิดได้ครับ ปิดเองได้สวิตช์แบบนี้ หรือจะเปิดไฟไฟหรี่ ไฟดวงใหญ่นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่คือสถานะของการควบคุมระบบไฟด้านนี้ ตัว รถ MG นะครับ New MG ZS การควบคุมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เหมือนฟังก์ชันของรถที่เป็นพวงมาลัยที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นการ ควบคุมที่ปัดน้ำฝนครับ นี่อยู่ฝั่งตรงนี้นะฮะ ต่ำลงมาจากตรงนี้นะครับ เป็น cruise control ครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือตาวิ่ง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้ว สามารถล็อกความเร็วคงที่ได้ก็คือกดเซตแล้วก็ผลักขึ้นเพื่อให้เพิ่มปริมาณความเร็วของรถที่เราจะ ล็อกให้เป็นคงที่นะครับ ผลักลงก็ลดปริมาณความเร็วที่เราจะ ควบคุมให้มันคงที่นะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ 10 นิ้ว เป็นหน้าจอสัมผัสครับ แต่ละปุ่มก็แจ้ง information ดังนี้เลยครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มรายงาน สภาพอากาศที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ในที่ห้วยขุมก็จะมีปริมาณของความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่ 32.2 องศาเซลเซียส ส่วนตรงนี้เป็นแผนที่ครับ ดำเนินการโดยแผนที่ของทอมทอมนะครับ พอเปิดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มค้นหาสถานที่ที่เราต้องการเดินทางไปครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันร้านอาหารก็สามารถ search หาหรือว่ากำหนดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับออกมา ปุ่มนี้เป็นปุ่มควบคุม อุณหภูมิที่อยู่ในรถนะครับ อันนี้เป็นแอร์ในรถนะครับ เราจะลดอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิ อันนี้เป็นแรงลมนะครับ แรงพัดลม ปิด ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปิด ปิดเหมือนกัน กดเปิด เปิดเหมือนกัน ตรงนี้เป็นความฉ่ำนะครับ ต้องเรียกว่าความฉ่ำเนาะ เพราะมันคือความเย็นนะครับ ที่ปล่อยออกมาให้เราได้สัมผัสนะครับ AC ต้องกดให้สว่างนะครับ Air Compressor จะได้ทำงานนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือปิดช่องรับลมจากด้านนอกนะครับ ให้อากาศตีมวลอยู่ข้างใน ส่วนสัญลักษณ์ตรงนี้ถ้ากดให้สว่างนะครับ ก็จะตัวรถก็จะเปิดช่องรับลมจากด้านนอกนะครับ รับอุณหภูมิจากด้านนอกเข้ามาในรถ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์อยากให้เย็นฉ่ำๆก็คือต้องกดจากตรงนี้ให้สว่างขึ้น นะครับ back กลับ home นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก กด home ไว้ก่อน home มีอยู่2ปุ่ม ปุ่มที่หน้าจอแล้วก็ปุ่มที่ตัว Piano Type ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มอีกหลาย ๆ อย่างจากในนี้นะครับ เดี๋ยวลองไล่ทดสอบของแต่ละอันไปลองดู อันนี้คือสถานีวิทยุนะครับ ต่อไปเรามาดูจากด้านล่างของหน้าจอนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม home ครับ นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเข้าไปลึก ๆ แล้วงงก็กดปุ่ม home ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มปริมาณเสียงนะครับ เพิ่มเสียงได้จากตรงนี้ได้นะครับ กดขึ้นหรือกระดกขึ้นแบบนี้ หรือว่ากดลงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ปุ่มนี้กับปุ่มที่อยู่ตรงพวงมาลัยก็สามารถ control เสียงได้เหมือนกันนะครับ control เสียงได้เหมือนกัน ปุ่มนี้เป็นปุ่มควบคุมของการเปิดปิดแอร์ครับ นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ ใช้อุณหภูมิของการเป่าตับกระจกด้านหน้านะครับ เพื่อละลายฝ้านะครับ ตรงนี้เป็นละลายฝ้าด้านหลัง พอละลายฝ้าเสร็จเดี๋ยวเขาจะดีดให้เองอัตโนมัติ ตรงนี้ปริมาณของลมครับของพัดลมนะฮะ เพิ่มขึ้นได้จากตรงนี้ หรือได้สัมผัสจากหน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้คือความฉ่ำนะครับ นี่คืออุณหภูมิ กดขึ้นไอ้กดลง หรือกระดกขึ้นแบบนี้ก็จะเพิ่มอุณหภูมิจากในห้องโดยสารได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ กดปุ่ม home กดได้2ที่นะครับ ที่หน้าจอแล้วก็ที่ตรงแป้นเป็นแบบ piano type แบบนี้นะครับ ต่ำลงมาเป็นพอร์ต power outlet ครับ ตรงนี้เป็นไฟ เป็นที่จุดบุหรี่แล้วครับ ถ้าสมัยก่อนเราก็จะเรียกที่จุดบุหรี่นะครับ แต่สมัยนี้เป็น power outlet ที่สามารถใส่กับตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ชาร์จกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราได้นะครับ ปุ่มนี้พอร์ต USB ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มี2พอร์ต พอร์ตที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้จากตรงนี้ ตรงนี้ Standby ไฟครับ จริงๆ มันเสียบได้ทั้ง2พอร์ตแหละนะครับ พอร์ตตรงนี้2พอร์ต แล้วก็พอร์ตจากตรงนี้อีก1พอร์ตนะครับ อันนี้ประโยชน์ก็คือเพื่อเวลาลูกค้าที่จะเอากล้องบันทึกหน้านะครับ มาติดจะได้ไม่ต้องเดินสายไฟระยงระยางก็เสียบไฟจากตรงนี้เลี้ยงกล้องได้เลยนะครับตามลงมาจากตรงนี้เป็นคันเกียร์นะครับ ก็มีตำแหน่งของการบอกตำแหน่งเกียร์ P R N D แล้วก็ S นะครับ มีเครื่องหมายบวกลบ ตำแหน่งตรงนี้เป็น Auto Hold เป็น auto brake hold นะครับ ตรงนี้เป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นช่อง ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ช่องวางแก้วได้2ใบ เก็บสัมภาระจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่พักแขนสีน้ำตาล ก็สามารถเก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยล่ะนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น ลิ้นชักเอาไว้เก็บสัมภาระต่างๆนะครับ เรียบร้อยดีครับ เราขยับขึ้นมาจากด้านบนครับ ตรงนี้เป็น มีกระจกส่องให้ด้วย นะครับ แล้วก็ ฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้าก็จะมีกระจกให้ด้วยเช่นกัน ต่อไปเป็นกระจกมองหลังนะครับ ที่สามารถ กระดกแบบนี้เพื่อตัดแสงนะครับ ตรงนี้เป็น ไฟ2แผนที่นะครับ เปิดแยกกันได้ซ้ายขวานะครับ ถ้าเปิดจากตรงนี้แล้ว เปิดประตูก็จะดีเลย์นิดหนึ่ง ดับให้เป็นแสงไฟสีนวลนะครับ ไม่ใช่เป็นแสงไฟทังสเตสีส้มนะครับ ตรงนี้เปิดซันรูฟนะครับ นี่สามารถเปิดซันรูฟได้ นี่เปิดซันรูฟแล้วครับ แต่ว่าม่านยังไม่เปิดนะครับ อันนี้การกดเปิดม่านก็จะกดจากตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดม่าน หรือ จะกดปิด ตรงนี้ปิดซันรูฟครับ แล้วก็กดปิดม่าน อันนี้เป็นปิดแบบแมนนวลนะฮะ ซึ่งใน New MG ZS ก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะครับ ว่าเราจะเปิดซันรูฟจากตรงนี้ โดยการกดปุ่ม Voice Command จากตรงนี้ครับ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิดซันรูฟ นี่ครับ พอสั่งการด้วยเสียงนะครับ การเปิดซันรูฟลักษณะการเปิดก็จะเปิดทั้งสองอันก็คือเปิดทั้งม่านจะลากยาวไปถึงด้านหลังเลย แต่ว่าตัวหลังคาซันรูฟที่เป็นกระจกก็จะเปิดสักครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เราเห็นได้นะครับ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ นี่ครับ พอเขาปิดกระจกเสร็จเรียบร้อยตัวม่านก็จะตามมาด้วยนะครับ ก็ปิดเรียบร้อย นี่เป็นการทดสอบ Voice Command ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ช่องแอร์มีอยู่4ช่องนะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ นะครับ มีอะไรอีกเลย ครบถ้วนแล้วสำหรับตอนหน้านะครับ นี่เป็นการตรวจสอบความเรียบร้อยให้กับลูกค้า ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าวันพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารตอนหลังนะครับ เราจอดติดกับเสานิดหนึ่งก็เลยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ จะลองเข้าไปนั่งด้านหลัง ของรถ New MG ZS X Plus นะครับคันนี้ ฝั่งด้านนี้นะครับก็ตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลตัดสลับกับสีดำมีสีเงินแถบสีเงินอยู่ตรงนี้แล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียม ฝั่งนี้ควบคุมด้วยกระจกไฟฟ้านะครับ ช่องด้านกลางมี USB 2 พอร์ตนะครับสรุปรถ New MG ZS จะมี พอร์ต USB อยู่ 5 พอร์ตนะครับด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2 แล้วก็ตรงกระจกอีก 1 นะครับ สะดวกสบาย legroom เยอะพอสมควรเลยแหละครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปรับเบาะให้ขยับไปข้างหน้านะครับ ผมปรับเบาะมาด้านหลังเพื่อที่จะออกรถได้ง่ายที่สุดแต่ legroom ก็ แบบกว้างขวางครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ มี ISOFIX ตำแหน่งของการ ติดตั้งคาร์ซีทนะครับ ตัวกลางตรงนี้สามารถปรับระดับด้วยเหมือนกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมนึกว่าตรงนี้จะปรับไม่ได้ตัวนี้ปรับได้นะครับ มีอัสดาอยู่4อัน ไม่ใช่สิมีอัสดามือจับอยู่3อันนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีสำหรับของคนขับ มี1มี2และมี3นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยของภายในห้องเครื่องนะครับ เปิดฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ พอเปิดตรงที่เปิดฝากระโปรงด้านในนะครับฝากระโปรงจะเขยิบขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงกับโลโก้ของ MG ก็จะมีเดือยที่จะสามารถสวิตช์ไปด้านขวามือครับเพื่อเปิดฝากระโปรงนะครับ ตัวฝากระโปรงมีน้ำหนักพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังพอสมควรกับการเปิดฝากระโปรงแล้วก็ใช้เหล็กค้ำตรงนี้นะครับ พอเหล็กค้ำเปิดฝากระโปรงขึ้นมาตัวเหล็กค้ำก็ให้ตรงรูของตามลูกศรนะฮะ ตัวใต้ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนครับ กันเสียง นี่คือห้องเครื่องของ New MG ZS ครับ ดูความเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น ตำแหน่งการเติมน้ำทำความสะอาดกระจกนะครับ หม้อพักหม้อน้ำอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่นะครับนี่เป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาด 63 แอมป์นะครับ ตัวแบตเตอรี่รับประกัน1ปี 20,000 กิโลนะครับตำแหน่งของกล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ การวัดน้ำมันเครื่อง ตำแหน่งเติมน้ำมันเครื่องนะครับ มีความสะอาดเรียบร้อยดีครับ คราวนี้วิธีการปิดนะครับผมถ่ายคลิปคนเดียวมันก็เลยภาพมันก็เลยดิ้นไปดิ้นมานะฮะก่อนที่จะเอาฝากระโปรงปิดลงนะครับตัวก้านค้ำฝากระโปรงกล้อง ต้องอยู่ในตำแหน่ง ตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าวางไม่ตรงพอขับไปอาจจะได้ยินเสียงดังกึบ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 นะครับ ฝากระโปรงวิธีปิดนะครับที่ถูกต้องก็ไม่ควรกดนะครับ ก็ตั้งมืออยู่ประมาณนี้แล้วก็ปล่อยเลยครับ เรียบร้อย ปิดฝากระโปรงเรียบร้อยครับ ก่อนจบคลิปจากกันไปนะครับ ขอกล่าวไว้ณที่นี้ว่าหากมีข้อมูลใดที่นำเสนอขาดตกบกพร่องไปบ้าง หรือว่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ รับปากและสัญญาว่าจะปรับปรุงคลิปให้มีเนื้อหาที่ถูกต้อง และก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องทางต่างของพลด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube ช่องทางเพจ Facebook หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ MG สามารถติดต่อ มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0934711019 ภูมิใจนำเสนอโปรโมชั่นดีๆ ข้อเสนอดีๆ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ